ออกจากฟืนจากไฟที่เว้ากันกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางพ่อเพิ่นเว้าแล้วบ่
มื้อวานนี่ลงบ้าน ลงไปใส่ญาติพี่น้องนี่แหละ
อืมๆๆๆ
ว่าให้ไปเร่ง แต่ยังบ่ทันได้ฮู้
อ๋อ ยัง
เรื่องราวว่าเขาเจ้าหับหรือยัง
ยังบ่ได้รู้
คงหาก็ลงมื้อวานลง
โอนแต่ว่าบอกแล้ว
บอกแล้ว
อ๋อไปไกลเกลี่ยกันแล้ว
โดย
แต่ว่าเจ้าโตผู้เป็นพ่อน้องมังกรเพิ่นนี่เพิ่นอยู่บ้านบ่ อ่าโธ่เนาะ นอนอ่าดีนดาวดาวอยู่คนเดียวอันนี้ แม่ไปใช้เด้นี่เนาะ อ่าผดเต็มหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกผู้ใดนี่คือมาฮู้แท้นี่ อ่าโธ่ อ่าเนาะ นอน อ่าลิ้นผู้เดียวเพิ่นอันนี้ เบิ่งเอามุ้งกวกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะน้อยๆ แมงวันสิ บินมาครบยุงสิบินมาครบ โอ้ เออบิดคิงเอาเหล่าเอาเหล่าอยู่ โอ้ ชวนแม่ไปหาเฮ็ดเวียกเฉยเนาะโห ฮู้คักขนาด โดยสบายดีเด้อเด้อ อ่าโธ่ อ่านี่แหละเนาะสาเหตุที่เพิ่นพาออก อ่าแต่กรรมแต่ภัย ย้อนอ่าจังใด มาครัวตัวเองนะว่าอะไรก็ได้มาต้มน้ำต้มใน อ่าหาพื้นหารัวหาอยู่หากิน สวยน้องน้ำหวานพี่น้องเอ้ย หมอต้มน้ำต้มในเนาะฟืนไฟอย่างเพิ่น ครัวเองเพิ่น ถ้าว่าที่ถ้าว่าที่อยู่เป็น ทิศ ทิศไปอ่าคืออันทั้ง ชาวบ้านเพิ่นแนะนำบัดยันอยู่บ่ได้เนาะเอ้ยเนาะอ่าพี่พี่นั่งพี่ก็ได้เอ้ยเนาะ
โดย
ยันอยู่บ่ได้เพิ่นว่ามันโดนโพด เฮ้ยเนาะ
โดนโพดแล้วก็ สงสารน้องน้ำหวานเพิ่นโยมน้ำครัวแม่
อ่า โยมน้ำโยมใน
น้ำมันก็บ่แห้ง
อ่าว่าแล้วก็น้องน้ำหวานไปทางใดล่ะ
ไปโรงเรียน
โอ้เพิ่นยังสิจักหน่อยเพิ่นมาบ่เลยจังได๋
เพิ่นว่ามาก็ค่ำหมดแล้วบ่ตา
อืมตอนแลงโอ
แม่น้
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเจ้าเอ้ยเด้อ
เพิ่นกินข้าวอยู่บ้าน โดยสบายดี
โดยโอ้ยมาเนาะบ่พ้อน้องน้ำหวานเพิ่นอีกแล้วซั่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าธรรมะจากพ่อน้องน้ำหวานเพิ่นในช่วงค่ำๆเนาะหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
สิพ่อน้องเพิ่นอยู่ ไม้กันสั่นกับบริษัทสองมือเลยเลยลาเลยเนาะ เอาจังใดทางบ่าวตาเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็อยู่เฮือนของเอื้อยจะเพิ่น เจ้าน่ะชื่อจะหรือชื่อจา
ชื่อจ๊ะจ๋าเลยเป็นเอื้อย
เออ
มีจ๋าก็เอื้อยของ
อ่าแต่ว่าเจ้าน่ะสะอะจอจะ
เอื้อยเอง แม่น
เอื้อยจะพี่น้องบ่ตาเว้าถึกแล้วซะอ่ะเอาไม้เนาะ อ่าเอาไม้ให้ก่อน โอ้แต่เอื้อยจาน่ะเป็นเอื้อยของเจ้า
แม่น
เออแล้วก็
มี
เราเราเรายังอยู่ในบ้านนี่
ยัง
อื
อยู่
ม
เป็นเอื้อยแท้ๆแล้วนะ
เพื่อนเราอยู่ไส
ม่องกับน้องเบิ้ลน่ะเด้
เออแถวนั้น
แม่น
อืม
ตัวสองน่ะหักแต่บ่แม่นของเอื้อยของเอื้อยดอกหาแท้ๆเป็นน้องสาวของพ่อให้ม่
โอ มี เอื้อยจ๋าเอื้อยจ๊ะ
โดย
แล้วก็จังผู้ใดอีกเจ้าลูกหลาบ่
แม่น
โอ้
ว่าลาก็ลาลาคนที่พอชุมข่อยสองคนนี่แม่น อีกพ่ออีกคนนึง
เอ้า
แม่ก็มี ว่าสองผัวก็แม่น
โอ้ขออนุญาตนำเฒ่า
เพิ่นอยู่อยู่คู่มือนี่เป็นพ่อหน้า
โอ้เฒ่าแม่
แต่แม่หาเสียแล้ว
อืมอืมอืมแต่ตอนนี้นะแม่เฒ่าแม่แล้วเสียแล้ว
เสียแล้วเสียช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ
อืมเนาะ
โดย
อืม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  อันน่ะลูกก็โอ้ยเนาะดินกระเดากระเดาอยู่นอกมังกร
อืม
อ่า
จังนั้นก็แอะ
ก็ก็บ่ได้ค่อยให้ปานใดบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยให้เลยพอแต่ออกแต่ไผนี่
เออ เพิ่นใหญ่แล้วเนาะบัดนี้
โดย
อ่าถือว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็บ่อยาก ให้ปานใดแต่ว่าเด็กน้อยนี่ สองสามชั่วโมงให้นี่ก็บ่แปลกได้เพราะว่าหิวนม
โดย แม่น
แล้วก็กับมึนมัดกระโตหรือว่า
มัดให้จนเป็นตุ่มทั่วหมดนี่
อ่า จังใดเพิ่นทายเบาทายหยังซี้นะผ้าอ้อมเพิ่นเปียกเพิ่นให้
โดย
บ่ติเด็กน้อยดอกเรื่องเป็นพดนะขนาดผู้ใหญ่ก็ยังสิเป็น
เป็นนี่จนเต็มหมดคอนี่กะ
อ่าเพราะว่ามันร้อน
ฮ้อนเอ้าเลย
อ่า เออี
กลางคืนก็เอาละหว หมอนเพิ่นละหวีอยู่
อืม พัดลมพัดหยังด้วยจ้ะ
บ่มี
เออเจ้าอะไร
โดย
เออคือเอาแล้วไฟฟ้า
บ่มีไผเนาะ
ไฟฟ้าบ่มีเนาะ
โดย
แต่ว่ามีไฟฟ้าก็ได้พัดลมใช้อีดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอันนี้เฮาบัดบ่มีไฟฟื้นไฟฟ้าใช้ อ่าอย่างนั้น เนาะ อุ้มก็จักบ่จักควบอุ้มบ่ตะ สิง้ออยู่บัดลูกออกมานี่เอ้ย
ก็สิอุ้มจังไดติ
<laughs> อ่ายังน้อยเด้เด็กน้อยเอาเนาะเพิ่นอยากกินนมบ่หรือจังไดนะ
เอาให้กินบางอย่างนม
เอาหั่นเด้บัดแม่อุ้มบัดเช้าเนาะ
อืม
เออหานอนสดๆ
ตอนนี้แหละเอื้อยยามเอื้อยอยู่คันติงแอะแอะอุ้มขึ้น
อืมถ้าว่าบ่อุ้มนี่ก็ให้แม่นบ่
แม่น
อืมเพอเพิ่นก็ คุ้นเด้แบบว่าเอออ้ายคิงแม่เนาะ
โดย
อ่าแต่ว่ากินกินนมเจ้าโดยตรงเลย
โดย
อ่ายังยังบ่ได้กินนมป่องนมหยังเพิ่ม
ยัง
อืมทางที่ดีก็เอานมเจ้านี่แหละมันจังบ่สิ้นเปลืองเอ้ย
โดย
อย่างน้อยอยู่ว่านมลูกแน่ข้าวลูกแน่สินะ
บัดข้าวกินแม่แน่อีกที
อ่ามันยาก
สารพัดว่าในนั้นแหละ
เอาอ่าเลี้ยงด้วยน้ำนมแม่ดีสุดเลย อ่าแบบ จังไดนมพุ่นบ่แม่นป่องหรือเป็นแสนพุ่นบ่ บ่ตาก็บ่ฮู้เนาะ
จังหวะนี้เบาอะไรซื้อมาให้กล่องนึงนะ
อืม
ยังไม่ทันได้ชงให้กินเทีย
อืมอืมบ่ซะว่าเพิ่นยังอันพ่อนี่อยู่นะแบบว่าให้กินกินนมเข้าไปก่อนสิก็ได้
โดย
นั่นๆๆๆเว้าเรื่องนมแล้วหายอยากแล้วบัดนี้
ก็กินนมแม่นี่แหละไป
อ่า
ยามเพิ่นยามแม่บ่อยู่จังให้น้องน้ำหวานเพิ่นชง
แต่ว่า อืม เดี๋ยวให้เพิ่นตัวใหญ่ๆขึ้นกว่านี้จักหน่อยก็ส่งก็ได้ละบัดนี้เอาเอาให้เอื้อยเพิ่นอ่าเอาให้น้องเพิ่นกินนมก่อนก็ได้หรือว่าบ่พาวก็ได้บ่
โดย
ถ้าเพิ่นบ่ทันให้ก็บ่พาวให้กินก็ยา อ่า
ยันเลยบ่ชงที่อยู่
<laughs> ดิคิงเนาะอันนั้นๆๆๆเอาเอาป้อนเพิ่นก่อนป้อนเพิ่นก่อน
นี่เด้
อ่า เอาบาดนี้เนาะอ่าถือว่าน้องเพิ่น กินนมอิ่มไปที่เรียบร้อย จังไดบาดนี้เป็นไตอยู่เป็นไตนอนอยู่บ่เอื้อย จังว่าอยู่เพิ่นว่าเนาะเอาลองอันโป่งๆเพิ่นเบิ่งก่อนนะซั่น อ่าโถ่อึบ เบิกไปก่อนบ่ตาเองก็ได้ อึบ อ่าผู้
อืมเต็มไปหมดเอาตาเอ้ย
อ่าเด็กน้อยเนาะมันฮ้อนบาดนี้ซีนมันอ่อนบาดนี้ เออหาเด็กกินอิ่มแล้วก็นอนหาวบอกๆเออ อ่า
เหือกับพญาเหือ
อ่า โอ้เนาะแนมเบิ่งให้กูเห็นเนาะ
เต็มไปหมด
เออโหนี่หาวอีกได้หน่อยนึงว้าโต ไม้ก็แดงหุ่นๆเลยแบตก็สิเบิดแล้วบาดนี้โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะรอดว่าอ่ะ อ่าน้องน้ำหวานเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย มันนี่ก็ก็แล้วเนาะได้ขนมกับนมมาต้อนเพิ่นเดี๋ยวสิพากไว้น้ำเอื้อยเพิ่นนั่นละ มื้อเอ้าบ่แล้วก็มื้อนี้วันอาทิตย์แต่ว่าเออวันจันทร์เนาะลืมอ๋อมื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์ เสาร์ อาทิตย์วัน
เอ่ออาทิตย์วานนี้เนาะแม่นแล้ว
โดย
อ่าแบบว่าเพิ่นเพิ่นกินข้าวอยู่ไสจ้ะเพิ่นบ่เที่ยวมา
เพิ่นลงกินบ้านเพิ่นถือข้าวไปลงไปกินเฮือนนาย
อ๋อ
ถักถือข้าวแต่ไปเฮือนพี่แน่หลักมือ
อ๋อเพราะว่าถ้าน้องเพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมาพี่บัด
มันไก่
ไกล
โดย
ย่างเอาบ่ล่ะไป
ย่าง
อืมขี่รถถีบใครแน่เนาะ
โดย
นี่บัดย่างเอาพี่น้องไกลแต่แบบ
ย่าง
ครึ่งกิโลพุ่นนะจากนี้ลงไป
บน เขาน้องต้าเคยอยู่แหละมองนั่นแหละ
อืม
เรียน
บักไกลๆหนึ่งเนาะ
โดย
ไกลอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ ถือว่าน้องน้ำหวานเพิ่นนี่ก็เก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
โดย
คลอดอ่าลูกให้แม่หรือว่าทำคลอดพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นยังบอก
โดย
บ่ตาอยู่ทำคลอดนั่นแหละเนาะถือว่าเป็นผู้เป็นหมอตุ้มแย
โดย
อ่าสองสองคนกับไผก็จะบอก กับน้าสาวบ่
กับ พี่นางของน้องโมเพิ่น
โอ
รถคันสีชมกี้นี่ก็เจ้าเหมือล่ะ
้ อืมอืมอืม อ่าแต่ว่าหมู่ผู้คุมผู้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาประคองเพิ่นมากับมีน้องโมมีพี่นางของน้องโมเพิ่น
อื
มาอยู่สามคนสี่คนทั้ง
ม
น้องน้ำหวาน
โดยโดย
ก็น้องเฮือนนั่นหากเพิ่นมาซื่อดอก
อ๋อแต่ว่าคือในการแบบว่า ตอนเพิ่นมานี่นี่บัดเนี้ยมือเขาผูกแขนเขาต้องได้ผูกแขนให้เพิ่นบ่
แม่นผูกออกแต่ฟืนแต่ไฟแล้ว
โอ้
เฮ็ดผูกกะ
โห
อีขี้มินน้ำในเตรียมแล้วก็ขี้มินแก่นจัน
อืมแล้วก็หด
น้ำหอม
หดให้เพิ่นนะ
เพิ่นหดเองค่ะแต่ว่าหาบอก มัดแขนนี่ก็ใส่เงิน
เอาเนาะ
ใส่ เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นเป็นผู้ตัดใจแห่น้องมังกรเด้
อ่า โดย
เอื้อยก็ใส่ ห้าสิบพัน
โดยโดยเพราะว่าเห็นเพิ่นมิ่นว่าเอออย่าลืมผูกแขนให้น้องน้ำหวานในเด้อซั่นนะ
ผูกผูกให้น้องน้ำหวานแม่ผูกให้น้องน้ำหวานก็ห้าสิบพัน
เออ อืมอืมอืม
ผูกแล้วเป็นได้ยอดน้องเพิ่นเนาะเท่าเอวช่วยแม่ค่ะแต่อาจจะลูกแม่เดียวอยู่
อืม โดยโดย อ่าอ่า
แต่ก็ผูกแม่ก็ได้ผูก
แม่นแม่นต้องได้ผูกได้เพิ่นว่าบ่ให้
แขนน้องเพิ่น
ปวดอ่อนหย่อนย่อสินะกับ
แม่น
น้องเพิ่นเนาะอ่าโยมน้ำโยมในถือว่าคั่วหมอกำมาแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
คั่วหมอกำ
ผูก แม่ก็ผูก
อ่าเป็นจังไดฉันคือจะเว้าว่า หลังจากอ่าผูกคุมผูกแขนคลอดอ่าจังได ออกจากพื้นจากไฟสิเว้ากันกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางพ่อเพิ่นเว้าแล้วบ่
เมื่อวานนี่ลงบ้าน ลงไปใส่ญาติพี่น้องนี่แหละ
อืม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 
ว่าให้ไปเล่ง แต่ยังบ่ทันได้ฮู้
อ๋อ ยัง
เรื่องราวว่าเขาเจ้าหับหรือยัง
ยังบ่ได้ฮู้
คงหาก็ลงเมื่อวานลง
โอนแต่ว่าบอกแล้ว
บอกแล้ว
อ๋อไปไกลเกลี่ยกันแล้ว
โดย
แต่ว่าเจ้าโตผู้เป็นพ่อน้องมังกรเพิ่นนี่เพิ่นอยู่บ้านบ่ตอนนี้หรือว่าเพิ่นไปไส
สิอยู่บ้านหรืออยู่ไสเอ้ยก็บ่จักเด้อ
บ่จักเลยบ่
บ่รู้จักเลยแล้วก็บ่ขึ้นมาใกล้มาทัด
โอ้ ยันว่าคนในบอกในบ้านเราไปนู่นไปนี่ก็คือช่องเขาเจ้าสิว่าแท้
จักละ
บ่ได้ว่าบ่ได้ถามเลย เออ
เอื้อยก็ไปใส่ผู้ใหญ่ทั้งเอื้อย แล้วให้ไปใส่ผู้ใหญ่ทั้งกระเจ้า
อืมๆ อืมๆๆอ๋อ
ก็เท่านั้น แล้วก็ยังบ่ทันได้ฮู้ผลหากะมื้อวานนี้
ถ้าพังเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าอ่านะแต่ว่าในการไปของ อ่าผัวของ เกจะเพิ่นนี่ก็คือเราเว้าหั้นแหละ อ่าว่าผัวนี่บ่อยากเฮ็ดบ่อยากสร้างเนาะ
โดย โดย
มีแต่นั่งๆนอนๆนั่งกินนอนกินซั่นเลยเหลืออด
โดย
อ่าเลยไป แต่ว่าทำกลับมานี่ก็เอ้ยนี่สิ คือว่าอยากบ๊ายบายแล้ว อ่า
โดย
อ่าอ่า
ใบคืออยากแล้วบ่เอาพุ่นละ
อ่าเหลืออดเลยเนาะ
โดยจักสิเอามาหยัง
อ่า
เอามามีผัวก็คือบ่ได้มีผัวนับจากการกินอาหารการกินได้อดๆอยากๆ
อื ม อืมเพิ่นก็
เฮือนชานลานแป้นตามที่บ่าวต้าเฮ็ดแน่
อืมก็บ่ได้พาเฮ็ดก็บ่ได้พาต่อเติมอิหยังเนาะ
โดยคันว่าว่าเสา ก็อย่างนั้นก็โทรหาเงิน
อ่า
หรือว่าครึ่งครึ่งของเนาะ เสาก็ได้น้ำแน่แล้ว
โดย
แต่ก็อาจจะบ่ใหญ่
อ่า
ก็สองห้องละเก้าเสา แต่ก็คือสิยังดีกว่านี้
โดยโดย
ก็บ่เห็นสิมึงที่ก่อยหยัง
อืม
ทางที่ดีจักที่ ยอมรับจับเอาเฮ็ดหยัง อยู่กับลูกดีกว่า
ถือว่าเสียเนาะ ถ้าสมมุติว่าเอ้าข้อยบ่อยากปะเจ้าอยากปะข้อยเพิ่นให้เจ้าเสียเด้ซะเอื้อย
โอ้ยเอ้ยบ่เสียเลย
อ่า
ก่อนเอ้ยสิบ่เสียนี่คันว่าเขาบ่เป็นแนวนั้นคือเขาบ่มาใส่มาครัวซะ
อืม
คือมาปะมาถิ่ม
พอลูกได้ก็เห็นอยู่เนาะชาวบ้านชาวเมืองก็เห็นอยู่แต่ว่า
โดย
พ่อของเพิ่นก็บ่มาใกล้สิเนาะเอา
เอ้ยบ่เอา โดย
ยันว่าแล้วโอ้ยของเจ้าไล่ข่อยเมื่อข่อยอันบ่เสียแล้วมีแต่เจ้าได้เสียให้ข่อยบ่แฮงแล้ว
ว่าไล่ก็แม่นบ่ว่าไล่ก็แม่น ลูกผัวเอากันก็บ่แม่นแค่ว่าคบมาหาสู่กันก็บ่ได้ว่าแค่ว่า สองสาม เดือนก็หลายเดือนที่ผ่านมาเกือบเข้าปี
อืมอืมอืม
ฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดปีที่ย่างเข้ามานี่ก็แม่นครบปีแม่นแล้ววะ
โดย
ก็เฮือนชานลันแป้น ก็มึงบ่ก่อยหยังก็คือตามที่เห็นนี่แหละจนสิหับจนสิล้มทับ
โดยโดย
ที่มีผัวเพื่อพี่จังอยากได้ผัวก็เอาเพราะหยังก็เอาเพราะเพื่อว่า
อ่า ก็เลย อืม
อยากให้ลูกผัวพาเฮ็ดพาสร้าง บ่แม่นสิเอาลูกผัวมานั่งนอนให้เบิ่งแบบสิ
อืม อืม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 
แม่นแล้ววะบ่าวตาวะ
โดยโดย เดี๋ยวแล้วเอื้อยนี่ย่าแล้วอดบ่ได้แล้วเนาะเลยว่าเอ้ย
โดยเอ้ยว่าอยากลาและบ่อยากและอยากลา
อ่าเป็นมึงเป็นกูแหละ
คันว่าแล้วก็เอ้ยก็บ่อยากขอให้ยากให้ซาปานใด
อ่า
เรื่องฮีตเรื่องของอยากขอให้รับคันว่าเร่งไปก็
อ่า
เอ้ยหาลงใส่แล้วผู้ใหญ่ทางเอ้ย
อ่าเงินเงินเงินเท่าไหร่ก็ยังเพิ่นยังค้างเจ้านะ
ไล่กระดองรวมห้าล้านกับมือแต่งกับปรุงสามล้านก็ยังค้างสองล้าน
หนึ่งคันสองล้านก็งัวตัวหนึ่ง
โดย
งัวนี่ก็น้อยใหญ่ก็ได้ขอเพียงแต่เป็นฮีตเนาะ
โดย
โอ
ก็ใหญ่เติบแล้วคันเป็นของลูกผัวมาเสียให้
้ อืมต้อง
อยากว่าประมาณน้องหนึ่งพู้นแหละ
โอ
คันว่าน้อยๆหากันแหละแม่น
้ งัวบ่าวสาวนะว่าแล้วกันเนาะ
แม่น
อืมงัวบ่าวสาว
คันว่าเป็นกินของเองหาน้อยก็ได้
อื
จังซี่นะ
มอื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 ม แต่อันนี้ว่าบ่าวสาวอะไรก็ได้อ่างัว
โดย
น้องหนึ่งพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะอืม
โดย
ใครแน่ฉัน ยันว่าโอ้ยเนาะอ่า ต้องเร่ง แบบมีนู่นมีนี่อีกหลายอย่างโอ้ยแฮงเข้าไปกันฮุบพึกอีก
อือ
แต่ว่าทั้งปู่ทั้งย่าก็บ่ได้มาบ่อันนี้เว้าตามชื่อเลยได้เอ่ยแบบทั้งปู่ทั้งย่าเจ้านะแบบเห็นว่าลูกไผ่ได้ลูกได้หยังที่ได้แต่เพิ่นบ่ได้มา
แม่น บ่ได้มาจักเทื่อ
เออ ยันแม่นอยู่ถึงว่าเออเนาะอ่า ลูกชายเพิ่นไปแต่ว่าหลานเนาะเห็นว่ามาเบิ่งหลานเบิ่งหยัง
โดย อืมไม่เคยมาจักเทื่อ
บ่ได้มาเนาะ อืม
จนเอื้อยออกแต่ไผแต่พื้นแต่ไผก็จนทุกวันนี่บ่เห็นฮอดมีไผมาญาติพี่น้องทางลูกผัวปู่ย่าก็
อืม อ๋อ บ่เห็นมาจากคนเลย
โดย
อ่าอ่าเจ้าคิดว่าเพิ่นอาจจะฮู้บ่ ว่าเจ้า
คิดว่านะ
อ่า
สิบ่ฮู้ก็เป็นไปบ่ได้ว่าบ่าวตาแม่น
คนในบ้านเนาะ ซ่ากันเบิดที่ไปแล้วเนาะ
โดย
อื
คันว่า
ม
อยู่บ้านอื่นเนี่ยยังว่าบุ
อืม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 
นี่บ้านเดียวกันบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งแล้วเว้าไปถึง
อื ม อืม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 มันโดด ว้ายเนาะพี่น้อง คือว่าอันนี้มัน มันก็ ถือถือไผไผก็รับบ่อยากได้แล้วจำเป็นอันนี้อะนะ
โดย
อ่านี่คือความคิดของเอื้อยเพิ่น
โดย
มาเหลือใจจะว่าผัวสินะ
โดย
ผัวบ่เบิ่งผัวบ่ครัวแล้วก็โอ้ยว่าซั่นเครื่องสิกลับมาก็บ่อยากบ่อยากคักแล้วว่าซั่นเนาะ
บ่เอาแหละ
อืม เอาเฮ็ดจังได๋สิเอ่ยมันเป็นไปแล้วก็เป็นไปขอมีแต่ว่าให้เว้ากันง่ายๆเนาะตกลงถูกต้องปรองดองกันอ่าคือเจ้านั่นช่วงนี้นะยังกินก็ยังกินข้าวหลามอยู่เนาะ
โดย โดย
อืมกินได้แต่ปลาพี่น้องเอ้ย
พวกปลาพวกเขียดพวกกบไปจั่งซั้นแหละ
อืมอืมอืม
หน่อหมอกหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้บงหน่อไม้ไผบ้านไผเบิดก็กินบ่ได้
ยามนี้มันหายากเด้
ยากนะหน่อไม้บง
หน่อไม้ มันหาอยากได้เด้
อืม
อ่ากบเขียดก็หมายมันบ่แม่นยามใช้เบ็ดเนาะ
โดย
โดยแม่นยามใช้เบ็ด
แต่ก็มีอยู่ช่วงอันนี้เขียดน้อย
อ่า
ผู้ได้ก็ได้อยู่ผู้เขาเจ้าไปการ
อ่าอ่าชื่อน้ำเพิ่นเนาะ
โดยชื่อ
อ่าชื่อ
ชื่อมาเมื่อวันเสาร์ในบ้านนี่ก็ตลาดในบ้านเมื่อวันเสาร์
อ่า อื ม
นั้นจะตายจนหมดเขียดสามสิบพัน
อ่าอ่าอ้ายเนาะจังใดซั่นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮา
ก็ซื้อปลา
อ่าลูกออกมาใหม่ๆก็
สามสิบพัน
บ่เบิ่งบ่แยง
โดย
อ่าจักสิว่าจังใดแหละตามที่เอ้ยเพิ่นว่าแล้วบ่ตาเองจักความสิว่าเอ้าเนาะพูดที่วอดๆมาแล้วพวกนี้น้องแล้วนะอ้าปางป่องอยู่ฮะอืมโพดจวบยังให้กูจอกกับปลอมเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่าขนมให้น้องน้ำหวานเพิ่นฮะ
อ้าปากโป่งๆ <laughs> น้องระวังทีหนึ่งเลย
<laughs>
โดยโดยเอา
นะกะ
โดโดโด
สบายดีเด้อเออ
เด้ <laughs>
น่าน่าน่าเนาะว่าเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะนี่เอาไว้ให้น้องเพิ่นอ่าตอนน้องน้ำหวานเพิ่นเอ้ยเด้อ
โดย โดย
อ่าเนาะกันซื้อขนม
อ๋อ
เต็มไปหมดเห็นว่าว่า
ซื้อหยังมาต้อน
มือตาป่ะนี่
เวียด อ่า
อันนี้จังหวะน่ะ
มือนตาแล้วก็บุงดูเอา
ให้ให้กลัวเห็นหงเจ้าจะลองเห็ดอันผ่านๆตาเราอยู่อ่าเอามือนี่ซื้อแต่บ่ทันเห็นเดี๋ยวเนาะ
ตุ่มค่ะ
มือสิซื้อ
อืม
เป็นตะเอิกอีกได้พี่น้องอ่า
อืม
เบิ่งนี้เราเป็นพดแน่
อืม
อืม
พิลึกจังวะ
เออกูแลอ่าเดี๋ยววิทย์ยามมานี่เดี๋ยวกับตกเก็ตเองดอกอ่าพด
เฮ้
เลย
ยเบิ่งนี้เรารอลิ้นที่เจ้า
อันนี้ได้
แหละเราพูดไปเรื่อยแล้ว
อ่า เอาอ่าไปแล้วก็เช่าตีเนาะเพราะว่าคือเคยเห็นอยู่เด็ก
เช้า
เจ้าจักบ่ชื่อ
น้อย
อืม
เราบัดนี้นะบ่ได้แม่นน้องมังกร
เช้า
น้องยังอีกฉัน
เด้อ น้องมีบุญ
น้องมีบุญ
ข่อยแล้วตั้งให้เนาะ
บ่ อื
ข่อย
ม
เจ้ามีตั้งให้เราเชียบ่ข่อยตั้งให้ว่าอีพอนะ
เดี๋ยวเนาะ
ที่ว่าน้องมีบุญก็แม่น
อ่าน้องมี
อ่าเห็นบ่
ก็แต่ได้น้องเพิ่นมาเนี่ยก็ได้กินทุกสิ่งทุกอย่างก็
บุญ อ่า อืม
อ่า
ย้อนน้องเพิ่น
น้องมีบุญน้องสายบุญน้อง
เลย
พามีก็ว่าได้เนาะอ่าพาโชคพาลาภเอาเอาไปพี่น้องเอ้ยแน่
เลย เลย
บ่เอาเอาน้องมีบุญเด้อจังคือนี่
มันดี อืมๆเอาน้องมีบุญกับน้องมี
อืม
น้องน้ำหวานน้องมีบุญเฮ้ย
บุญจ้ะ อ่า
น้องบุญมีเอ้ยบ่บ่ครับน้องน้องเออนั่นแหละ
<laughs> เออน่ะเราว่างงได้สิอ่าใช้ชื่ออย่างน้อยข่อยเราว่าออกออกเยอะเอิ้นไปโลดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เห็น
อ่าเอื้อยเพิ่นว่าคือพ่อได้
ได้ นะ
คือพ่อได้เพิ่นว่า
ใช้ใช้พอแล้วข่อยคือบ่เห็น
เออแต่ว่าข้อยก็บ่เคยเห็นแต่ว่าเราว่าคือพ่อเราอะนะ
เออคือพ่อบ่
อ่า
อ่ะเบิ่งเบิ่งก่อน
<laughs> จำสิคือก็จักว่าคือหมากตองแรงมันจักแหละ
เออ จะคือกันกับเจ้าได้บ่ตาย
หาหาเดียวเนาะช่างว่าเด้เนาะบัดนี้
มีคือกันโลดกับเจ้านี่นะ
ตองแรงคือกันบ่
แม่ <laughs> บ่หยอกบ่เชี่ยวกันไป
<laughs> อ่าแต่ว่าบ่เคยเห็นดอกเนาะพ่อเพิ่นจังใดนะแต่ว่าเพิ่น
โดย
บ๊ายบายเด้อเมื่อป้าเด้อ
ว่าพ่อน่ะเป็นคนตัวน้อย
โดยจ้ะ
บ๊ายบาย
อื มเอาบ๊ายบายไปซั่นเอาแนมคักครับนะแนมคือเห็นครับ
โอ้หมดแดงด้วย
หลายที่แต่หมดแดงค่ะ
อืมเบิ่งได้หมดคันหมดเด็กน้อยยันครบมาหยัง
โดย
บ๊ายบ
หมดคั
โดย
าย
นก็เต็ม
โดยเอาสบายดีฉันบ่าวเวียดเนาะ
โดย
โอ้ยเอ้าข่อยพี่บ่สิสบาย
โดยโดยสบาย
อืมเดี๋ยวว่า
ดีเด้อ
ดีเอาสบายดีเอ้ยเพิ่นนำมาแล้วเนาะ
คอย โดยสบายดี
อ่ากินแล้วบ่ข้าวเที่ยงเอ้ย
กิยังกินข้าวเช้าไปบางยาน่ะ
อืมต้มจังซั่นน่ะต้มปลาบ่
ต้มน้ำ
เออ
ยังกินน้ำร้อนอยู่ในเมื่อออกกะ
เออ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 
เพราะว่าอีกอยู่ไผก็บ่ค่อยโดนปานใดเนาะ
ข้างในเนาะอะไรกันเนาะข้างนงข้างใน
โดย อยู่ไผได้สามสี่คืน
อ่า
ข้างในหาผู้ดอก
อืมอืมให้มันเข้าที่เข้าทางซะก่อนใช่
โดย
โดยเอาสบายดีเด้อเอ้ยเนาะกลับป้าเลยเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยโดยไปมื้อหน้าสิมาแวะเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีโดย โดย
อ่าเนาะขอแต่ไม้นี่แล้วคืนก็ได้ <laughs> อึบอ่าไปพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ขนมเนาะมาต้อนน้องเพิ่นอ่าพอมาแต่โรงเรียนพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้ถือไปกินโรงเรียนนำพอบ่ได้ซื้ออ่าลดค่าใช้จ่ายไปอีกกันพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย